สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราบอกเลยว่าเราทำเพราะว่าเกิดจากการ shopaholic ของเราอีกแล้วค่ะทุกคนช็อปแหลกกระจายจริงๆนะจ๊ะไม่ใช่อะไรเพราะว่า item นี้รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันฮิตขนาดนี้ทำไมถึงกลับมาฮิตอีกเกาหลีเขาฮิตกันค่ะตอนนี้ก็กลับมาฮิตใน สาวๆไทยของเรานั่นเองนะจ๊ะนั่นก็คืออันนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกิ๊บหนีบผมนั่นเองนะคะที่อันใหญ่ๆแบบนี้นะคะคือเอมั่นใจมากว่าเอเกิดทันตอนแรกๆที่มันเพิ่งแบบเข้ามาใหม่ๆเพราะรู้สึกเราเห็นครั้งแรกคือตอนอายุประมาณยังไม่ถึง10ขวบอะทุกคนคือแม่เราใช้เว้ยเอาง่ายๆทุกคนก็คือคุ้นตากันอยู่แล้วป้ามันคือแบบกิ๊บรวบผมหนีบผมเวลาเราอาบน้ำเวลาแม่ค้าชอบใช้สังเกตไหมคะแต่ว่าด้วยความที่เกาหลีอะเนาะเกาหลีเขามีการแบบทำทรงแบบมินิมอลขึ้นคลิปนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยฮอเล็กๆอันนี้ดูคือ
ฮอเล็ก
หัวมีอยู่แค่นี้ก็คือสั่งยับเลยทุกคนในหัวอีกหนึ่งอันนะคะอันนี้คือของใหม่หมดเลยเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะคะสังเกตอะเกาหลีที่เขาฮิตกันอะเขาจะฮิตเป็นแบบทรงเลขาคณิตไม่มีอะไรมากนะคะมีความแบบใสๆแล้วก็บางอันที่มันทึบๆอย่างเงี้ยทุกคนก็น่ารักแบบนี้นะคะมันก็จะแบบทึบๆแต่สีมีความแบบพาสเทลตุ่นๆนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เขาก็กำลังฮิตอยู่เหมือนกันก็คือแบบนี้นี่เป็นโลหะแบบนี้นะคะมันก็จะมีความแบบมินิมอลอยู่ดีอะทุกคนไม่ได้แบบถ้าเกิดเรานึกที่หนีบผมแบบนี้เราก็นึกแบบสีฉูดฉาดอันละ5บาท10บาทใช่ปะแต่ถามว่าทั้งหมดเนี้ยเราก็ซื้อมาราคาแบบหลัก10บาทนะทุกคนใน Shopee ก็ได้ใครสะดวกไปสำเพ็งก็คือไปเหมามาขายทีก็ได้นะคะไม่ติดอีกแบบนึงนะคะที่กำลังฮิตอยู่เหมือนกันก็คือเป็นแบบมุกๆแต่โดยรวมเท่าที่ทุกคนดูเห็นไหมมันก็จะมีความแบบมินิมอลอ่ะกรุบๆอ่ะสีแบบเฮ้ยแล้วด้วยความที่เกาหลีเขาฮิตมากทุกคนเขาไม่ได้แค่หนีบเอาเวลาอาบน้ำอย่างเดียวคือเขาหนีบเป็นแฟชั่นออกไปข้างนอกเราก็เลยแบบ ทำบ้างก็เลยว่าจะมาสอนวิธีการใช้กิ๊บแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าเราสามารถเอากิ๊บแบบนี้นะคะมาทำกับทรงผมแบบไหนได้บ้างที่ดูไม่ป้าเนาะ มาลองทำเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคนหวังว่าจะชอบกันนะคะ ก็ลองเอาไปลองใช้ดูนะ เอเชื่อว่าสาวๆที่ดูคลิปนี้อยู่หลายคนต้องมีแน่นอน แต่ถ้าเกิดยังไม่อยากซื้อก็คือแม่แม่แม่ขอยืมมาซ้อมหน่อย ถ้าเกิดทำสวยแล้วก็จะได้ไปซื้อของจริงมานะคะ แต่จริงๆอันละไม่กี่บาททุกคนมีหมด Shopee Lazada เยอะไปหมดนะคะ แนะนำว่าลองไปดูแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากให้แบบไม่ดูแก่ก็เลือกอันที่แบบใหญ่ๆหน่อยสำหรับคนที่ผมยาวๆนะคะ แล้วก็ใครที่ผมสั้นเนี่ยก็มีไซส์เล็กแบบเนี้ยก็น่ารักกรุบๆนะ ก็ลองไปดูกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเตือนไว้ด้วยล่ะ ครั้งหน้าเนี่ยเอมีคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ หรือว่าสามารถติดตามเอได้ที่ช่องทางอื่นๆตามนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย